ติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องเจาะหลังคาไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันครับ ก็สำหรับหลายคนนะครับที่สงสัยว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะต้องเจาะหลังคาไหมนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูตัวอย่างของหลังคากระเบื้องลอนนะครับว่าการติดตั้งเนี่ย จะติดตั้งได้ยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ mounting ที่เราใช้นะครับสำหรับกระเบื้องลอนโดยเฉพาะ โดยการติดตั้งเนี่ยเราจะทำการเปิดแผ่นกระเบื้องขึ้นนะครับ แล้วเราจะทำการยึด ตัว mounting เนี่ยเข้ากับเหล็กจันทานของหลังคานะครับทำให้เราไม่ต้องเจาะหลังคา และหลังจากนั้นเนี่ย พอเรายึดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปิดแผ่นกระเบื้องเพื่อคุมเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเหลือส่วนตรงนี้นะครับที่จะเอาไว้ยึดรางของโซลาร์เซลล์นะครับ ข้อดีของการใช้ mounting แบบนี้นะครับก็คือเราไม่ต้องเจาะหลังคา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้แน่นอนว่าจะไม่มีรอยรั่วบนหลังคาแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเราได้ผ่านทางช่อง Advance Solar Solution ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ